สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสร้างไผ่ล้อมพี่น้อง ตอนนี้อยู่อ่อนนุชพี่น้อง <laughs> มาอ่อนนุชมาหาน้องพี่น้อง เป็นเดือนเดือนกว่าสองเดือนแล้วบ่จักที่บ่ได้มาหากัน เพราะว่า ยุ่งแน่ช่วงนี้พี่น้องเฮ็ดงานหลาย ตอนแรก อัน มันอยู่กับน้าบ่าวน้อง ตอนนี้น้าบ่าวเมื่อบ้าน อยู่ผู้เดียวก็เลยอยากออกมายามเนี่ยเป็นห่วงพี่น้องเพราะว่ายังมันยังบ่เคยมาอยู่กรุงเทพอะนะ มันมาครั้งแรกก็ปล่อยให้อยู่ผู้เดียวเลย ตอนแรกก็มาอยู่กับน้าบ่าวนั่นแหละ น้าบ่าวเมื่อบ้านเมียคิดฮอดเมียโทรตามให้เมื่อบ้าน <laughs> วันหยุดพี่น้องมื้อนี้ไป ไอ้วันทำงานก็บ่ได้อยู่ราชเทวีคือเก่าพี่น้อง ไปพระรามสองไปซอยสาขาพระรามสอง มื้อนี้มาหามันแล้วก็สิเอาเสื้อมาส่งมันสั่งเสื้อมันสั่งเสื้อบ่เป็น สั่งแล้วเขามาส่งแต่โดนนั่นแหละแต่บ่สั่งอยู่รังสิตพู้นแหละแต่ว่าบ่มีเวลาได้มาส่งให้มัน เพราะว่า มันบ่ได้อยู่อ่อนนุชเอ้ยบ่ได้อยู่อั่นราชเทวีหั้นแหละพี่น้องอยู่รังสิตมาแต่รังสิตก็ว่าสิได้มายามมันก็บ่ได้มาเพราะว่าไปพระรามสองต่อหาก็ได้พักมื้อนี้อยู่ราชเทวีหั้นแหละพี่น้อง มันน่าสิเลิกงานแหละเพราะว่ามันเลิกงาน มันเลิกงานห้าโมงแลง เออตอนนี้หกโมงแล้ว เป็นห่วงมันคิดฮอดมันมันบ่เคยอยู่ผู้เดียวพี่น้อง น้องชายผู้ที่สามผู้ที่สองอยู่กับบ่าวซัง อันนี้ผู้ที่สาม ตอนแรกก็เอามากับน้าบ่าวแหละอยู่กับน้าบ่าวแล้วบัดนี้น้าบ่าวเมื่อบ้านแล้วมันอยู่ผู้เดียวมันบัดนี้ จักเป็นแนวใดบ่ได้ค่อยโทรหากันเลยมื้อนี้ก็เลยวันหยุดบ่ได้พักเลย ก็เลยมายามมัน มาถามมันน่ะมันสิอยู่ได้บ่มันเป็นจั่งใด อ๋อทะเบียนวินมอไซค์ <laughs> วินมอไซค์ฟาดกินนี่ร้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตอนแรกว่าสินั่งสองแถวมาคนคนละสิบบาทสองคนก็ยี่สิบ รอดนก็เลยบ่บ่รอขี่วินมามันเฮ็ดร้อยหนึ่ง บ่เข้าบ่ บ่เข้าปิดได้ <laughs> เอามา ปิดประตูพร้อม ให้มันปิดจั่งใดมัน มื้อนี้โทรหาเอื้อยพี่น้องให้เอื้อยลาบปลามาให้กิน คิดฮอดฝีมือมัน เออ ให้มันล็อกจั่งซี้บ่วะโอ๊ยปะจั่งซี้แหละ ไป อยู่บ่ จ้าบ่ได้มาเอาผู้สาวมานอนนำบ่จักบักนี่ น้าบ่าวบ่ได้จ่ายค่าห้องซอยบ่
บ่หนีป๋า
โอ้อยู่ได้บ่ผู้เดียวมึงกินข้าวอะไร
บ่แล้ว
เดี๋ยวกูโทรบอกอีหงเลยให้มันก้อยปลามาให้กินกระเป๋าน้ำบ่าวบ่ได้เอาเมื่อนั้นนี่นะ
กระเป๋ากู
เงินกระเป๋ากูก็บ่จ่ายน้ำบ่าวนี่
เบี้ยวเลยอีก
ส่งค่ารถอีกห้าร้อย
บ่ได้
ตายเลยคือที่ตั้งกล้องก็ดีแล้วตั้งกล้องก่อน
เหมือนเถอะ
เอาไว้ตั้งบ่ได้เบิ่งดูเสือเขามาส่งได้เดือนกว่าแล้วอยู่รังสิตบ่มีเวลาไปส่ง
เอ้า รังสิตบ่
เอ้ากูอยู่รังสิตเดี๋ยวเขามาส่งอยู่ราชเทวีกูก็บ่ได้มามาบ่มันมาบ่ได้เลยเนี่ยน้าบ่าวบ่ได้โทรมาหาบ่
บอกมีแต่ถามเฮียถามบ่เฮียก็บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าอู่เงินก็บ่ได้ออกอีกทีนี้
โอ้พอกูโทรหายังไงก็บ่รับโทรหาได้ก็ติดสายติดสายผู้สาวบ้านไหนโทรหาบ่ได้เคยรับ
โทรหาโทรหาสายบ่ว่าง
หาก็ได้ผักมานี่พี่น้องไปซอยรังสิตมาว่าสิได้ผักก็บ่ได้ผักซ้ำไปซอยพระรามสองต่ออีก
ก็เสือกูเอาไปหยัดเดี๋ยวเสือ
ฮะ บ่ได้มีน้ำไปซอยพระรามสองเสาร์อาทิตย์ไปเมื่อกี้นี่มีแต่คนไทยอยู่เขาบ่ซอยล้างจานเลยล้างจานทำออเดอร์เสร็จแล่นมาล้างจานออเดอร์เข้าตั้งแต่สิบโมงเช้าหาสามทุ่มเมื่อยหาก็ได้ผักมันมีคนลาวมาสมัครใหม่ได้สองคนผู้ชาย
บ่
แล้วก็คนลาวอีกผู้หนึ่งผู้หญิงอยู่ข้างในไปถามว่าอยู่ได้บ่อยู่กับเขาเขาบ่อยากซอยได้คนไทยบ่แม่นว่าเขาเลิกงานหรอกแต่ว่าเขาบ่อยากซอยกันนั่นเลย
ผู้หญิงนะ ผู้หญิงนะ
อืม
อยู่หาแมววัว
ยังบ่ได้หงมันสิมามันว่า
ไป
อีหง
จักหน่อยมันบอกว่ากำลังก้อยปลามา
คือมาพี่เลยคนนี้มาพี่เลย
พอดีบ่เสือ
เออ
โตเท่าไรวะลืมเลยสามร้อยเอ้ามันคือบ่คือในอันอันน่ะวะ
สามร้อยยัง
เท่าไรซะ
ร้อยหนึ่ง
แม่นนะเอามันคือว่าจะใช้หนีส่งสี่ร้อยเสื้อนี่พี่น้อง
แม่นสามร้อย
สั่งตั้งแต่อยู่รังสิตเขามาส่งอยู่ราชเทวี <laughs> มันบ่มีเวลามาเอองามอยู่ว่ะมันคือบ่ได้หนาวสั่งตั้งแต่หนาวเนาะตั้งแต่มันหนาวตอน <laughs> จนร้อนพี่น้อง <laughs> ก็ได้เสื้อ
มาแล้วก็ตัดแขนมันบัด
มันก็บ่ได้ร้อนดอกมันเป็นแผลอันนั้นอยู่
สั่ง แค่ยังวะแค่สามสำลีบ่
มันแผล อืมมึนๆบ่ได้ร้อน นั่งแต่ บี ที เอส กูกับกูหมื่น สัม บี ที เอส เป็นบ้านเลย ไปพระรามสองก็นั่ง บี ที เอส ไป ยังบ่ได้เศร้าเมื่อยบ่ได้พักผ่อนจ้ะเพราะโทรปลุกแต่เช้า น้าบ่าวน่ะบ่ได้มาแล้ว ตอนแรกนะมานำกัน เมียกินฮอด <laughs> เบิ่งคลิปนี่สิให้เราเว้าอย่าเบิ่งเขามาเบิ่งเลย <laughs>
ปานนั้นเฮ็ดบอกเฮ็ดบัตรให้เว้า
เออมันได้บอกว่าสิเฮ็ดบัตรแรงงานเมียกินฮอดแล้วเมียโทรตามเมื่อเมื่อปลูกมันอยู่บ้านพี่น้องเขาว่าปลูกมันได้เดี๋ยวนี้
กูน่ะบ่เฮ็ดกูว่า
นี่น้องน้องผู้ที่สามผู้ที่สองอยู่กับบ่าวสั่งเองบักเอบักตัวสูงๆนะ เพราะว่าบ่าวสั่งมาแล้วก็เอาน้องผู้นั้นมานำแล้วก็ เอาเอื้อยกับพี่อ้ายมาแล้วก็เอาน้องกับน้าบ่าวมามาอยู่นี่ น้าบ่าวเมื่อบัดนี้
ส่วนกูเฮ็ดบัตรกูว่าบ่กูว่า <laughs> ถ้าเจ้าเฮ็ดก็เฮ็ดว่าสิอยู่ผู้เดียวไปต่อบัตรก็สิไปผู้เดียว
มึงสิเมื่อตอนนี้เดือนห้าบ่ซะ ลุงเป่งโทรมาถามว่าเอาเสียผ้าป่าเมื่อบ้านเนาะเออจะได้สิบอกข่าวพี่น้องเลย สิมีผ้าป่าเมื่ออ่าแต่กรุงเทพเนี่ยเมื่อบ้านบ่สั่งพี่น้องเมื่อทอดอยู่สปปลาวพี่น้องสะหวันนะเขต ตอนนี้เพิ่นกำลังตีซองกำลังรวบรวมคนอยู่เนาะ
ชีวิตว่านะว่าบ่มาสิมาบ่ส่งบ่ส่งก็บ่บ่เมื่อยอีกเด้
เออ ส่งมันน่ะบ่เมื่อเดียวถ้าฮอดฮอดมื้อพี่น้องเพิ่นสิตีซองให้ตอนตอนแรกอ่ะลุงลุงเป่งถามให้กูเป็นประธาน <laughs> ประธานใส่แต่ได้พันหนึ่งบ่เป็นคนธรรมดาก็พอแล้ววะ แต่ละปีนะพี่น้องอ่าบ้านอ่าผู้ใหญ่ที่เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดผ้าป่าเฮ็ดผ้าป่าเมื่อทอดอยู่บ้านบางเดือนก็เอ้ยบางปี ได้ เจ็ดแปด หมื่นแสนก็เอาไปพัฒนาบ้านพัฒนาวัดนั่นแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไปสิตลอดเพื่อหาเงินพัฒนาบ้านพัฒนาวัดนั่นแหละ แต่ก็ ยังคือเก่า <laughs> เงินทั้งเบิด <laughs>
บ่ฮอดวัดบ่
ฮะ
บ้านนอก
บ่ฮอดวัดบ่
ฮ้อนั่นแหละเพิ่นเฮ็ดเด้ปูทางเข้าวัดเด้ปูทางเข้าวัดปูทางอันทางเข้าบ้านแล้วก็ปูดินอันน่ะ
เบิ่งเอามาด่วนทงยางมีทงยาง
มามาพี่น้อง ก้อยปลา
ขึ้น
มื้อนี้มื้อนี้กินข้าวรวมมิตร
ขึ้น
ขาดผู้หนึ่งขาดบักส่ง
ขาดบักส่งนะเนาะส่งอ้า
อันนี้น้องเอื้อยพี่อ้าย ขาดน้องอีกคนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
อันนั้นมีเมียเหรอวะ
อืมเออ
<laughs> มันบอกให้ได้ออกนะ
ลืมเมียนี่นั่นได้ บ่กินข้าวซ้ำ
ต้มปลาพี่น้องกับก้อยมา
อ่าจกจกไปใส่ธงลูกเข่าเนี่ยมันลาย
อันนี้แก้วแก้วขี้
ไม่ค่อยนะ
แก้วขี้ปลา
เจ้าก็จกนะปะวางแล้วโทรศัพท์
โอ้มือหัวเปื้อน
อ่าพี่น้องวันนี้ฮักก็ได้กินข้าวรวมรวมมิตรกันน้าบ่าวพัด
กินข้าวรวมญาติเด้อมื้อนี้เด้อกินข้าวรวม
แล้วก็ขาดน้าบ่าวไปได้ช่วงเราเมื่อบ้านเลย
เนี้ยอย่างเงี้ยนะบ่าว ละเมือปลา
อาจจะเป็นหมาเต็งแล้ว
เออ ต้องไป
โอ้แล้วก็ไปที่เลยนะ
โอ้ต้องไปวางสัตว์สัตว์วางให้หน่อย
ว่าอย่างไรนะ
เฮ้ยวางเขาอยู่ไหมให้ให้ปิ่นมาเบิ่งนี่
นี่มันก็มีเมื่อเลย
กินข้าวใส่ถ้วย
ให้ปิ่นมาหาเจ้าของช่อง
อ่ะ
มาดู นี่นะ
เอาสู้บ่วงนะ
เห็นอยู่บ่นี่
เห็นอยู่บ่สู้
เห็นคนอยู่บ่
กล้องบ่นี่นะ
เออเห็นแล้วบักซังกับเมียมันนะ
มันบ่ บ่แม่นมืออาชีพเด้จ้ะ อ่ะกูอยู่หลังกล้องเองดอก
เออกูก็จะอยู่หลังกล้องเดี๋ยวกูกินคำใหญ่
อืมมาเห็นบ่
เห็นเห็นเห็นเบิด
เออนั่นแหละ
อย่าลืมไปตัดออกเด้อ
มาพี่น้องกินข้าว
เห็นเบิด
ใจอยู่หน้ากล้องแล้วก็ต้อง
ละอายกล้องเป็นยูทูบเบอร์บ่ได้เลยชู
ตัดใหญ่แล้ว
เออ
เขาจะเห็นฮอตชิวกูพูดแหละ
พี่โนคิวนี่นี่นี่กำลังกินเด้อ
อะไรมันได้เห็นนะ มาพี่น้องมา
นี่บักซาดอะไรนี่บักซาด
บวกอันเดียวป่ะ
สอง
บ่วง
แล้วก็เอากินน้ำ
สี่อัน
โอ้
กัน
เดี๋ยวไม่มี
นี่ นี่นี่
บ่เบิ่งกูบ่ถึง
มันอยู่ในทงยางอยู่บ่เป็นยังเราพวกนี้เขากินได้พวกนี้
เห็นวิว คนก็เห็นป่ะ
เห็น
เออเป็นมือกล้อง
เห็นฮอตขากู
กินข้าวรวมมิตรกินข้าวรวมมิตร
ส่งมาบ่ได้เหตุงาน
โอ้ยเราไปใช้มากินข้าวรวมมิตร
กินข้าวรวมญาติ บักสร้างบักกะตัดออกแล้วไปเอาเขาเข้าน้ำเห็ดเลย กินหอดบักชงแล้วเนาะสู กระบอกบักชง
แบ่งแม่มันกว่า
นี่หางป่า
อ่ะแรงมาให้น้องก็ถูก
เอาเอาเอา
ให้ถุงยาง
เอาเพิ่มมาเพิ่มมา
ไปก็ไม่ได้บอกน้องมันไม่ได้รู้จักอยากกินไฟป่าเลย
อืมกระบอกมันบ่ถูกยักษ์อะเหรอ
มันถามว่ามึงพาอยู่หกบอกบอกว่ะ
ก็มันบริการ
อืม
ไป
มึงหาชาติเหรอเบอร์มาหามึง
เออมันกระบอกมันมา
กูบอกมันนั่นเลย
อืม
หาชาติกูบอก
อืม อ่ะฮะโอ้ย
ไอ้ถ้วยอะไร
มันก็
แล้วส่งนะส่งเก่า
มันกล่อง
บอกนะส่งเก่า
มันก็เปื้อนแล้วเอาทุกใหม่เลยทุก
นะตรงนี้บอกปกอันนี้ เอาเป็นว่าถึงนะ
เออทรงอันนั้นก็ได้เลยเอา
ยายใหม่
ยายใหม่ก็แบ่งไว้ให้
ยายใหม่
ยายใหม่แบ่งไว้ให้แล้วยายใหม่นะ
เออ
โอ้ยยายใหม่นะ
ยันว่าโบแบ่งก็ได้เอาว่าให้ปุ๊บไปกินกับ้น้องเบิดบอก
โอ ยยายใหม่นะคันเฮาบ่แบ่งมาให้แล้วสิได้กินข้าวบ่มื้อนี้นะ
มันบนเข่า
แล้วบ่ได้นึ่งฮอดข้าว
พักกันหน้า
แล้วมันก็สบายไปเบิดอะไรก็
เออก็เฮาก็เคยได้สบายน้ำเขาก็เฮ็ดไปแล้ว
ก็คืนแล้วอะไร
พักกันหน้าหรือผักกาดนะ
จัก
พี่คือผักกาดอ่ะนี่คือป่ะ
ทุกก็ได้ไปนำบุ่งให้ถูก
นี่เด้แบ่งมาได้ต้มอันนี้
ส่งเฮ็ดงาน
อ่ะ
ส่งบริยุทธ์ว่าบ่กินฟรี
เอ้ยผักกาด
กินเอง
กับผักกาด
แบ่งไว้ให้มันได้นี่นี่นี่ให้พวกนี้หิวมาให้มัน
ก้อยเหรอ
ก้อยก็แบ่งแล้วนี่โช
ที่บ่บูดบ่วะ
โอ้ยสู้กับมึงอะแล้วกินแล้วแล้วก็สิบโมง ของกูนะฮะเนาะดังเลยนะ ยายบุตรบ่
มาบ่
ยังยัง กูโทรไปลาเลย
แพง
นี่จักโมงจะสิกลับน่ะจะกลับดึกไรเด้อ
เราไปเที่ยวบ่
โอ้ยยากหน่อยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไม่ให้กูร้อยหนึ่ง
เอ้ยนางวินมอไซค์แต่ใกล้ๆพวกกูยังหาหกสิบ นี่ใช่แล้วโทรศัพท์กู ไปนะยายบุตรไปจัง
มาบุฮอดสิบสองหาที ขาดร้อยหนึ่ง
โทรศัพท์ข่อยเวลามันออกอยู่ที่นี่
โทรศัพท์จะบอก
ทำเมื่อนั่งสองแถวเมื่อเนาะ
นั่งรถสองแถวผู้ละสิบบาทมาไปชังละนั่งไปชังละวิน
มันเบือกนั่งห้อน
อุ้ย
มันพลาดร้อยหนึ่งป้าคือแพงแต่แบบ
อืม
โยวินมอไซค์มันก็ซ้ำนั่นแหละ
วินมอไซค์มาซ้ำนะ
สมมติแท็กซี่เท่าไหร่จ้ะ
ห้าสิบบาท
แบกไว้กูใจจะ
สี่สิบเจ็ดบาทรถติดไฟแดงมาทน
บอก
ถ้าก็สี่สิบบาทกูเคยมาอยู่ สองคนสี่สิบบาท
ย่าแล้วมันบ่เป็นนั่นดอกย่าป้าหันไปที่เขาไปแบ่งเอาเอง
มองไปหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวจะแบบแป๊บเดียว
เออเออ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรถถ่ายรถ
กินข้าวแล้วบัด
ติดติ๊กป๊อกนี่น่ะ
นั่งอยู่
กูสิวางเลยเด้อกูจะกินข้าวเลยเด้อ
เออวางแล้วสิ
เออ
ไปกินข้าวก้อยปลาให้เขาเบิ่งหน่อยสุ กูมึงเวีย
พักมาให้ส่งก่อน นอนบักนะ บักซีเดอร์
อืม ไปตัด
กินข้าวก็กินแค่หม้อก็ยังอยากลงขีดเนาะส่งอุ้ย
ผักซูด
เอาสิเลยของกินบ้านเฮา
กูจำผม
นี่พอ
อืม
เนี่ยวางนะ
อ๋อ
กินข้าวแล้วก็เมื่อยตอนแรกว่าสินอนอยู่พี่เลย กูยัน กินข้าวอิ่มเมารถมื้อหน้าก็กินข้าวอิ่มเลยขึ้นรถแล้วเมา มันเป็นหยัง
น้ำหมักถั่วเลยส่ง น้ำหมักถั่ว
เบิ่งก่อน อืมเห็นเบิด
มีตามเขาครบพันหนึ่ง
ถั่วพันนะบ่
อืมเมื่อวานน่ะ
ได้เงินแล้วส่ง
ยัง ดาวเห็ดไปเลยเห็ดไปเรื่อยเรื่อย ก่อนสิบเรียนส่งพินมาให้ ต้องน้ำเลย
อือฮึ ถั่ว ถั่ว
อ๋อโอ้ใจหมักแล้วมันเห็ดเลยลงไปแล้วก็เห็ดเลย
เห็นแล้วถั่ว
ผักกาดอ่ะ ผักกาดหรือคะน้าผักกาดเนาะ
กวางตุ้ง
อันนี้
อืม ประกาศ
กินก็ผักกาดเหรอ
ประกาศเนาะ ประกาศพร้อมใบเฮาเหรอ
เป็นบ่คือกัน
อืม บ่หมดน้ำบ่ มาซุมื้อคนยังมื้อสองแถวบ่
บ่เฮ้ยก็นั่งแท็กซี่แล้วยิงยาวมาห้องไปหาขึ้นอยู่นั่งรถสองแถวจอดแจกห้าสิบบาทนึง
เขาก็มาเสยหน่อยไก่แท็กซี่ก็
อืม
ก็ไปเบิดแล้ว
ไปแล้วมามาให้มันรถแบบรถติดรถมักติดเชื่อมันล่ะ
เขาปันเงินกันเมื่อแบ่งเงินค่ารถ <laughs> มาแล้วขอเงินค่ารถเมื่อ
วันวัน
ค่ามันขึ้นแล้วบ่สิบบาทบ่
สิบบาทคนละสิบบาท
คนละสิบบาทตอนนั้นเก้าบาทเนาะ
สิบบาทสายพวกกูก็สิบสองบาทเลยหนังซูบารุออกไป
เอานั่งไปอั่นบางจากนะสิบสองบาทเลย
สิบสองบาทเลยไปบางจาก
แพงแท้วะค่ารถขอเงินค่ารถกลับ <laughs> ค่ารถสองแถวคนละสิบบาทไปฮอดตะบิ๊กซีย่างไปขึ้น บี ที เอส จักทุ่มแล้ววะซุสิเมือแล้วบ่
เดี๋ยวนี้ไปเรื่องเงิน ตัดเงินแล้วเงินเฮ็ดบุญแล้วก็ค่าห้องก็สองพันสองพันสาม
อืม อิ่มคักกินก้อยปลาเดี๋ยวถือมาให้ส่งอีกเอามาดูลิงเนี่ยมาดูบ่แม่นมันสิบูดหรือบ่สู้ก้อยแต่เว้นบ่
บ่กูก้อยแล้วเดี๋ยวกูก็อาบน้ำมา
ว้าไปหิวธงเลยไปขึ้น บี ที เอส เนาะชู
กูก็เอาธงลงมา
หิวตะแล่นตะแล่น
อ่ะมึง
ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวมึงมึงก็ใส่ธงอันนี้อ่ะเอามือแล้วก็ทิ่ม
โอ้ยใช้ธงนั้นได้บ่เฮ้ยธงอันนี้
มันก็มี
ได้ดอกเนาะบ่ได้บ่จ้ะ
บ่ได้
ไม่ได้นะมัน
ฮะ
น้ำ
มันเป็นน้ำใส่รถกินแล้วแล้วก็ทิ่มรถธงนะ
เออใส่ ป้าตุพายนี่เมื่อยเนาะฮะเต็มที่อ่ะทุกสิเมื่อแล้วบ่จ้ะ
มาเมื่อพร้อมกันนะสู้บ่เมื่อมา
ไปบัดเมื่อก็จังย่างออกพร้อมกันเลยจักโมงเลยจ้ะนี่
ไปมันรถเป็น มึงก็ไปนั่งรถสองแถวกูก็นั่งแท็กซี่มึงอะกูก็
เกือบสองทุ่มแล้ว
อ้าวมึงคือบ่นั่งท่องเที่ยวจ้ะ
โอ้ยสองแถวก็ไปลงนะหันอีกหน้าปากซอยอีก
อ้าวมึงก็ มึงก็ขึ้นวินต่อ
โอ้ยบ่บ่บ่วินก็คนละสามบาทก็สี่สิบบาทเลยนั่งแท็กซี่ยิงยาวเลยก็สี่สิบบาทหนึ่งสองคน
เออ เออเออเอาว่าซั่นก็ได้
สิไปหานั่งจอกจอกแก๊กแก๊กพอดีเบิดเงินหลายเถื่อกูแห้งคิดหลายแล้วกูสิไปใช่ไหม
กินอะไรตั้งแต่รถชน
เออกูย่านแต่รถกู
แอนตาม สอง
อ่าพี่น้องสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อบัดนี้เด้อถ้าเข้ามาเบิ่งก็จะลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง
อันนี้ก่อนตามท้าย
อ่าสู่ลำโพงไฟสู่อันนี้นะ
กดติดตามช่องสั่งไพล้อมไว้พี่น้อง
โอ้